อบต.กู่ทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับลงพื้นที่ให้ความรู้การจัดการขยะในชุมชนเพื่อสร้างความร่วมมือในการบริหารจัดการขยะในภาพรวมครับ ที่ศาลากลางบ้านหนองบุญชูครับตำบลกู่ทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับนางดาวันทสานายกองค์การบริหารส่วนตำบลกู่ทองครับพร้อมทีมงานผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่นะครับรับฟังความคิดเห็นและให้ความรู้การจัดการขยะในชุมชน เทื่อนี้ครับก็มีพี่น้องบ้านหนองบุญชูและก็หมู่บ้านใกล้เคียงกว่า100 คนมาร่วมประชุมในเทื่อนี้ครับ
โดยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกู่ทองค่ะบอกว่าปัญหาขยะมูลฝอยในชุมชนเป็นปัญหาที่ทุกคนต้องร่วมกันแก้ไขเพราะว่าส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมรวมถึงสุขภาพของคนในชุมชนทุกภาคส่วนต้องร่วมกันบริหารจัดการขยะในชุมชนเริ่มตั้งแต่ในครัวเรือนค่ะโดยการคัดแยกขยะให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการขยะอย่างถูกต้องอบต.กู่ทองค่ะได้นำเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่รณรงค์สาธิตการปฏิบัติเกี่ยวกับการคัดแยกขยะแต่ละประเภทนำขยะเศษอาหารมาเฮ็ดปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพและก็จัดการขยะพลาสติกโดยบ่เผาบ่กลบซึ่งสิเฮ็ดให้ชุมชนสะอาดเป็นระเบียบและก็เป็นตาอยู่หลายขึ้นค่ะ
ครับ